สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ FC ทุกคน มาพบกับช่องหอมแก้วเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ไล่งานะคะ งาปุ๊กนะคะ เราจะมาตาวงานะคะ เพิ่งซื้อมาจากตลาดกาดเต่านะคะ วันนี้เป็นวันกาดเต่านะคะ จะมาตาวงาแล้วก็ตากแดดนะคะ จะตำข้าวปุ๊กนะคะ ได้ตำข้าวปุ๊ก นี่เราก็จะตาวแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเอามาใหม่ๆ นะคะ มันก็เลยจะมีรินนะคะ เพราะว่าที่ภูนี่มันก็จะเป็นงานะคะ ที่จมลงนี่มันจะเป็นดินนะคะ นี่ ตาวแบบนี้นะคะ นี่ไง มันฟูขึ้นมาแล้วก็เอาใส่โลงไว้นะคะ เอาไปตากแดดนะคะ
เตามันแห้ง มันตำปุ๊กมัน เตาห้ามันเลย ย่างโอ่งนี่เลยบ้านนี่ เอานั่นนะ หาเม็ดโยโย่มันน่ะ มาแต่เย็นที่อยากเข้าเดือนนี้นะ
เป็นงาปีนี้เองนะคะ งาใหม่นะคะ งาใหม่นี่หอมนะคะ งาปีที่แล้วนี่มันจะไม่หอมเท่าปีนี้นะคะ งาปุ๊ก งาปุ๊กวันก๋ามนะคะ วันก๋ามนี่เข้าไปเส้นทางทางเมืองลานะคะ ไปประเทศจีน
เอาก็ปั้นของก็ปั้นนี่เนาะ
ตำอันเปิ้นเอาเมื่อเลียวข้าวใหม่นี่เนาะ จะปะเลีย เออ
ตีกันเนี่ย ตีกันเนี่ย ตีกันเนี่ย
อันข้าวใหม่อันปิดๆ มาก็หอม หอม
หอมอ่ะ เออ หอม
ไอ้ข้าวหลามมันตีอันมันปอกอัน
หอม เออ ข้าวใหม่ใช่ไหม ไม่ใช่หอมเนี่ยคือ
ข้าวใหม่
เดี๋ยวเราเนี่ย เอาออกกันแล้วเนี่ย เก็บนะ
ข้าวใหม่ซ้ำหอมไหม
หอมหอมเนาะ
ข้าวใหม่ซ้ำหอม
ข้าวหอม เอาข้าวเมืองไทย
เนี่ย เป็นข้าวเหนียว เออ ข้าวเหนียวหอมค่ะ
ข้าวเหนียวหอม อันนี้มี อันนั้นมันปลูกเข้ามากินมาซึ่งก่อน นั่นเลยก็เอาเข้ามาเจ็ดสองก้อนหอมหอม หอม มีหอมกินได้เนาะ มีอย่างรู้เสียงโป
นี่เราก็จะเอาประมาณนี้นะคะ ที่จมลงนี่มันไม่ใช่งานะคะ มันจะเป็นรินเองค่ะ
เนี่ย เอาตากตรงนี้
นี่เราก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราตาวเสร็จแล้วค่ะ เราจะเอาไปตากแดดนะคะ ถ้ามันแห้งมาแล้วเราก็เอาไปตำข้าวปุ๊กนะคะ ข้าวปุ๊กตำง่าย นี่เราจะตากไว้บนนี้นะคะ เพราะว่าตากข้างล่างนี่กลัวไก่เต่านะคะ ตากไว้บนหลังคานะคะ บนหลังคานะคะ แล้วถ้ามันแห้งแล้วก็เอามาตำนะคะ ตำข้าวปุ๊กนะคะ ไว้รอดูพรุ่งนี้เลยค่ะว่าเขาจะผสมกันยังไงนะคะ วันนี้งาปุ๊กเราก็แห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาตำข้าวปุ๊กนะคะ ข้าวปุ๊กเราก็นึ่งไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวข้าวสุกแล้วเราจะมาตำให้ดูนะคะ ว่าเขาตำกันยังไงนะคะ นี่นะคะ ข้าวเราก็เริ่มสุก จะสุกแล้วนะคะ นึ่งข้าวแบบโบราณนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวข้าวใหม่ค่ะ เราจะเอางาที่เราตากไว้ลงมานะคะ ว้าว แห้งแล้วค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปตำนะคะ ตำให้แข็งนะ
อ๋อ ตำให้แข็ง
เอาตำขึ้นเลยค่ะ เอาตำ
กาวอันเกลือนะ
เกลือใส่ยังไง เม็ด แกนมันเนอะ นี่นะคะ ครกนี้ก็จะเป็นครกโบราณนะคะ โอ้
กำเนี่ย
ใส่ป้าตุน นี่เราจะใส่เกลือก่อนนะคะ
นี่เนาะ มันกินเนาะ
อันนี้นะ
เอาละ แล้วให้เกลือทุกคน เอาจานตักเสียง เอาจานด่าง เอาจานที่เหลือง จานที่เหลือง
นี่เราก็จะใส่งาเลยนะคะ ที่ใส่เกลือแล้ว
ใส่เกลือน่ะ ไม่ใส่น้ำใช่ กลับมามันเปลี่ยนไม่ต้องนี่หน่อย น้ำมือใส่น้ำมือ มือ เอาใส่คนมือ เดี๋ยวมาใส่น้ำนี่
นี่ตำกันอยู่นี่
มาคราวนั่งไข่อะ ไข่เขาเลย
นี่ นี่ตำกันอยู่
ไข่ตัว โอ้ นั่นโคกกันเลย ก็มันนั่นอ่อน
นี่เราก็จะตำทีละนิดนะคะ กลัวมันไม่ละเอียดนะคะ ตำให้งาละเอียดเลยนะคะ นี่ตอนนี้งาเราก็ละเอียดแล้วนะคะ เราจะมาตักออกกันเลยค่ะ ตักออกใส่จานไว้นะคะ แล้วก็ตำทีละนิดนะคะ
เขามาดูหัวทางบุญนะแม่ เขาใส่ด้วย
นี่นะคะ ถ้ามันอ่อนแล้วก็จะประมาณ ถ้ามันอ่อนนี่จะประมาณนี้นะคะ
นี่นะ จิ้ม
ตำมาทางมะเขืออินเนาะ
ทางการหมูโปะ ทางการในการนั่น เอาลูกทางนู้นเนี่ย แต่มันชุบนี่นะ
นี่ก็จะตำครกที่สองนะคะ ตำทีละนิดนะคะ มันจะได้ละเอียดนะคะ
เขาจะไปหมกไว้ตรงนี้มันต้องซื้อ
อุ้ย <laughs> กำเฮก็เลย
กำเฮแล้ว มันเหี่ยวสิเนาะ เอาตื้อรู้ ไอ้เราเอาผานตาแล้วลูกละ
นี่แล้วนี่
ได้พร้อมได้แหละ เนี่ย น้องเจียวกับตากันดี
นี่ก็ตำครึ่งเร็วนะคะ นี่จะเอาไปตากอีกนะคะ
ตากให้มัน
นี่ก็จะเป็นครกที่สองนะคะ ต้องออกแรงเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าครกมันใหญ่นะคะ สากมันใหญ่นะคะ หนักก็หนักอีกเลย นี่นะคะ ครกที่สองเราก็ละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะเอาออกนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาข้าวมาใส่ แล้วก็ตำ ตำรวมกันนะคะ ใครอุกำคืนไม่ได้ <laughs> ตำรอกันนะคะ เอาได้ไหม
ไหนหอม
นี่เอาหมอกอีกอะ
ใส่กันได้เนี่ย ใส่กันน่ะ
เอาให้อี
ไป ไป
นี่นะคะ จะเอาข้าวมาใส่แล้วค่ะ ว้าว ว้าว อุ้ย จะเอาถุงยางใส่ อันหอมมึงหายอ่ะ
ก็มีละ ตำตรง
ข้าวก็สุกแล้วนะคะ
เอาเนี่ยใส่เนื้อเนี่ย งาใส่กันเนี่ย ตำเนี่ย ใส่นะ ตำจะอีปีหา อีปีหา ตำมีป้า ป้าก็มึง
นะคะ จะเอางาใส่ข้างบนนะคะ
นางเป็นไผมาเลยนะ ตื้อ ตื้อ ไม่เดียวใส่เลยไหม ผมใส่เจียวอันน่ะ จุ๊บให้หน้า จุ๊บทานเนาะ เอานี่มากินไว้อีกอย่างนะ
ตำให้มันเข้ากันเลยนะคะ
มือนั่น
ตำให้ดูนะคะ ต้องตำตอนข้าวร้อนๆ นะคะ นึ่งนี่ก็เอาออกมาตำเลยนะคะ ถ้าข้าวมันเย็นนี่มันจะไม่เข้ากันนะคะ นี่หยุดไฟแล้ว ไปกัน
เนี่ย นี่ไปอ่ะ
โอ้โห ต้องออกแรงเยอะมากเลยค่ะ
ใส่อิน
ต้องช่วยกันนะคะ เพราะว่าต้องออกแรงเยอะมากเลยค่ะ ถ้าคนเดียวมันจะไม่เข้ากันดีนะคะ ตำๆ ให้มันเข้ากันเลยนะคะ โอ้โห
นะ เตาเลยไหม
ต้องออกแรงเยอะมากเลยนะคะ ต้องช่วยๆ กันค่ะ ตำงากับข้าวให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ว้าว ว้าว ใส่งาเยอะๆ เลยนะคะ น่ากินมากเลย เริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะ
โอ้ มันเสียนะ โอ้ย ไอ้เช้าไข่ก็จะ โอ้ เสียน้องที่ฮะ โอ้ เสียน้องพูดฟัง
ถ้ามีครกอันเปิ้นเหยียบมันแค่นดีเนาะ ข้าวลี
ตำไหมเนาะ
ข้าวลี
เอาแขนหมูเฮ็ดน่ะ โอ้ มันเสียนออกฮะ อันนั้นก็เฮ็ดขายอันนี้เหรอ อันอ่อนๆ นั่น อ่อนๆ นั่น
คล้ายๆ กับขนมโมจินะคะ ข้าวปุ๊กนี่ก็จะเป็นขนมโมจิเชียงตุงนะคะ ไส้มันก็จะเป็นอ้อยแล้วก็นมนะคะ นมข้นหวานนะคะ แต่เราไม่ใส่ไส้นะคะ เราจะจิ้มเอานะคะ นี่เราก็จะตำต่ออีกหน่อยนะคะ กลับไม่ค่อยเป็น เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ แรงไม่เยอะเท่าน้าอีนะคะ <laughs> ถ้าน้าอีตำนี่เสียงบ้งบ้งค่ะ
เอาอันเนื้อป่านนะ
โอ้โห เนื้อเนียนมากเลย เหมือนขนมโมจิอันนี้ อร่อยเจิกเจิกกิน แต่มันแปงกันเนาะ ปอบอกกรุงเทพฯ มาเปิ้นขายกลางตังจ้ะ
ใจ้ เออ มันปอก็ขายในห้างไอ้นะ
โลตัสก็มี
มี เออ
แต่อันมันแปงนะ เพราะว่ามันเฮ็ดยากเพื่อเนาะ
มันมาใจ้เป็นห่อนะ มันเป็น
เป็นกล่อง
เป็นกล่องไอ้แปงนะ
โอ้ เข้าที่แล้วนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ ว้าว ร้อนมากเลย นี่เราก็จะมาชิมดูนะคะ ว้าว นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นุ่มมากเลย นิ่มๆ นะคะ แล้วก็มีความมันๆ แล้วก็พอดีเลยค่ะ อร่อย นี่นะคะ หลังจากเราตำเสร็จแล้วเราก็จะปั้นเป็นก้อนนะคะ มาตำแนวนี้ จะปั้นเป็นก้อนๆ นะคะ ถ้าพรุ่งนี้มันเย็นแล้วเราเอามาย่างไฟก็ได้นะคะ ถ้าย่างไฟนี่กรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยมากเลย ให้เหมือนซาลาเปาเนี่ยเนาะ
กำนี้มือเนี่ย กำนี้มือใช่ ดูนะ
เอา เปิ้นเอากำมานี่นี่
กำลังดู เปิ้นเอากำลังงง เอากำลังหมดเลย ในกำเตียนช่างเอามือเยอะโอ้ ไอ้เท้าพี่เนี่ย
จะเป็นหน่อย
เป็นวางก็วางสีมันสีมันก็
นี่นะคะ จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเราปั้นเป็นก้อน
มันหนีมา อีสิ่งที่ว่ามันหนีมาหมด มันจะวางก้อย
นี่ก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ นี่ทำแบบนี้นะคะ ถ้าพรุ่งนี้มันเย็นเราก็เอาไปย่างกินจิ้มกับนมก็ได้ กับน้ำอ้อยก็ได้นะคะ อ้อยน้ำตาลเป็นก้อนก็ได้นะคะ นี่ตอนนี้อุ่นๆ อร่อยมากเลย มันไปกินเดี๋ยวอร่อยมากเลยนะ นี่เราจะมาจิ้มกับนมนะคะ นมข้นหวานนะคะ นี่นะคะ จิ้มแบบนี้นะคะ อร่อย สุดยอด เดี๋ยวข้าวปุ๊กลงขา ข้าวปุ๊กลงขากับขาแตกอันน่ะ
ข้าวปุ๊กลงขา ไม่เคยยินมาก่อนเลย แต่อันนี้เรากิน
ถ้ากินตอนเช้านี่อร่อยมากเลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็มาย่างกินจิ้มกับนมนะคะ แล้วก็กาแฟนะคะ วิธีทำข้าวปุ๊กวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ